กระดุมก็จะมันยังความเอามาซุดเบิ่งของมีตู้ทุนลองเบิ่ง
บ่
เก่าแล้วซุด
โอ้ปลายังก็เต้นไปหัน
ปลาสูตรน้อยหน่อย
หลังจากฝนตกเช้าก็มาเลาะเลยบัดนี้ ฝนตก
เออ เด็กกระดุม
ตกแห้งเติบเลยเนาะ
บ่แห้ง
บ่แห้ง
ถ้าแม่นมันสิได้หั่นเฮามาน้ำบ้านผักหั่น มันติดไปเฮากกแกงคูนพุ่นมันจังถือ
แกงโคนไหน
แกงคูนบ้านผักนะบ่อนแท่งน้ำ
น้ำห้องบ่
คันน้ำหงแล้วหั่นขาวลากหั่นละพอได้กินไม่พออีเบะบอก ความเอาอันนี้มาซุปเจอกระบังเพราะว่า ได้ไปหามาขี้หินมาแขนก็ยังเบาอยู่
มันก็เลิกติ
เออมันกระดึกแล้ว กระดุงอะไรมันย้อมมาเสือกระดึกอีเบะก็น่าวะ บ่มีมาเห็นปลาสูตรเต้นไปซ้ำ
เดี๋ยวก็มา
จังว่าแล้ว เพิ่นมาใส่รถของมาน้ำเพิ่น
ติ ได้อยู่บ่ปลารอบ
ได้กุ้งได้20 บาทเช้านี่
บ่ เอ้า เมื่อคืนนี้ฝนตกอยู่บ่
บ่
บ่ตกเลยเนาะตกมื้อเช้านี่เนาะ มันฮู้จักบ่ว่าฝนบ่ตกมันก็เลยบ่ขึ้นมา
เออ
คือฮู้จักแท้ <laughs> คือฮู้จักแท้ติ
ย้อนสั่นนี่แหละนายเนาะคือรวยไปซะบ่มีเป็นให้เด้ มีหยัง
ย่อจักบาทแล้วนะ
โอ้ หลายบาท
หลายบาทเลยติ
บ่มี นี่เด้ <laughs> บ่มีหยัง
น้ำก็หลายเติบเนาะจนอันท่วมท่อเนาะ
ของเจ้าอ้อยบ่อันนี้ รู้แล้วสิบ่มา
ถ้าแม่นมันถึงครูบากะ เป็นตายกอยู่เลยติ
ไอ้มันจะถอดเห็นของตู้คำเลย
เป็นตายกอยู่เลยติ
ถ้าว่าสิลงหนองอัน ลงสระ เกินมาพี่ละมาน้ำล้าง
เออลงสระน่ะมื้อหน้าหันอัน
โอ้ย ของดี แต่ว่าได้สระหลวงก็ได้บ่ได้ลง
มื้อหน้าหันอัน ยายสำราญกับอัน
ตู้กับเมียตู้ ผู้ใหญ่เป๋
เออมื้อไหนเพิ่นตึกเอาตึกเอาได้
บ่
ได้ มือมาถ่ายมื้อนั้นได้ทุกบาทเลยได้ ได้ทุกบาทยกขึ้นมานะ
ใครกลัวอยู่นี่อยู่
เออ เพิ่นใส่อยู่หม่องใดลอบ
ใส่หนองบัวลม เอาบ่ได้ บ่มีหยัง
ปลามาไสซั่นหะ
ปลายอกระดุงนี่เลย
ติ
มาแต่ 2 โมง
บ่
เนี่ยออกมาให้ได้สิยอกระดุง
อยู่หม่องใด
นั่นนี่เลย
ยอน่ะ
เออ มาโลดมาเอาอัน เมื่อยยอเอานี่ซุบใส่เบะก่อนนะ ว่ารถซุบใส่ 2-3 บาทนี่ แล้วปลูกผักบุ้งมาติ
จบมันหัวเชียงไค
หัวเชียงไค ยอแตกครับ ไข่นกเต็ม
เออ
แล้วเอาหยังมาแตกหั่นดิ มันบ่ได้มีหยังได้เต็มเลยหั่นดิ ปลากาตัวหนึ่ง
โอ้ ได้ปลากา
ปลากาน้อย
ได้ปลากาตัวหนึ่งติ
อันนี้ปลา
อันนี้มาแล้ว มาแล้วปลา เริ่มมาแล้ว
เออ ได้ปลากาตัวหนึ่งสองตัว
โอ้ ที่วันละขับรถไถนาน่ะ ขับปั้นอันนี้บ่
ปั้นนี่เลย
โอ้
บ่ได้มีได้เป็นเลย มันหักหมักมันซื่อๆ นี่
หมักมันติ หมักก็เลยยกติ
มื้อเช้านี่ก็มาได้จัก 2-3 ปีนี่เนาะ
โอ้
เรายามรอบมาแล้วรถเมือนำลาว บ่มีหยัง
เป็นหยัง
ว่ามันหักแล้วรถ
ย่อหลายขาหักติ
บ่แล้วปวกกิน บ่รู้ว่าหยังรถมอดกิน
บ่
หักแบกเข้าไปเต็กย่อ เดือน 11 ผมไปซั่นบักแสงว่า
มันจังถืกบ่ เดี๋ยวนี้เดือน 10 แล้วนี่เนาะ
แม่ เดือน 10
เดือน 11 ปลาลงบ่
เดือน 11 พุ้นยามมันลงหน่อย มันก็ลงน้ำปลา ย่อซ้ำนี้แหละมันไป มันค่ำ
มันค่ำนะ ย่อบ่ทัน คือบ่เอาสั้นกว่าหั้นซั่น
จักของคือค่ำ ใหญ่
โอ้ ได้ตัวใหญ่ติ จักหลังลอบหะ
เป็นห้าหกหลัง
ติ โอ้ ลอบมาเข้าล้อตัวใหญ่
ได้
ได้ยินเสียงควายว้าวว้าวอยู่ฮะ
โอ้ย บักแสงห้าตัว
ติ
มันก็กินเลาะ อันพ่อ โอ้ย ให้เพิ่นเบิ่งได้แม่หั่นน่ะ มันค่ำเป็น บ่ได้มีได้เป็นเลย
หม่องอื่นเด้
คือกัน ยังไคแต่นะสระหั่นแหละ มันบ่ได้ไปยอ
แต่หม่องนี้หั่นน้ำไหลเนาะ บ่ไปเบิ่งสระ
จัก เป็นงอไป
ก็เลยตึกอยู่นี่ติ หั่น ปลาบอนอยู่ไส
นั่นนี่เลย
หั่น
บอนแท้ๆ มันบ่ถืก
บอนอยู่หาบ่มาเนาะ
บอน
บ่เนี่ยคน
เสียมากระแหล่งกระหลึงเพิ่นพุ้นเด้
ของไผ ทางนั้นทางโค้งๆ หั้นมีบ่ โค้งๆ ไปทางนั้น ยังบ่มี
โค้งๆ ก็มีเขาอามานแหละ เขาเมียตู้เตี้ยน่ะ ไปเบิ่งดิ โค้งพุ้นได้ฮอดเขา
โอ้ ปลาเต้น
ปลาสู
บ่ ปลาเต้นสูงๆ เมื่อกี้นี่
บ่ เกือบออกติ
เออ ยังน้อยหนึ่ง
บ่ได้หักหางมัน
เอาเต้นแฮงๆ เต้นจนเทิงพุ้นน่ะ ฮอดเทิงพุ้นน่ะ เอาได้หลายบ่ฮะ
ปลาสองตัว
ปลาสองตัว ปลาสูนะ
ตัวหนึ่งน้อย
มันเต้นกระโดดขึ้นมาจนจังวิดฮอดอันนี้พี้น่ะ เออ เต้น คันเต้นอีก ขึ้นมาอยู่โยดหนึ่งให้ออกเลย
บ่
เออ
ดี มันก็บ่ไปปาน
<laughs> เมื่อกี้นี่เต้นจุ้งออกมาว่ายังคืบหนึ่งยังบ่วิด
เออ เกือบบ่ได้เนาะ
เออ เกือบไป
เกือบช่วย
ได้แล้วปล่อย ที่ได้แล้วปล่อยไปติ
โอ้ย จะแม่นอึดแม่นอยาก
<laughs> อยู่หม่องนั้นน้ำสาหั่น เพิ่นพากันตึกมันหั่น เอาทุกบาทเลยได้
เออ
ได้ทุกบาททุกบาทเลย ย้ายไปย้ายไปได้ทุกบาทเลย
นั่นแหละ เบิ่งตุกเกินมาก่อน ยังเว้นอยู่ ไปเฮาพายมันก็ออก
น้ำแกงซ่องสิบ่ขึ้นเลยนะ
จ้า บ่คือ
บ่คือแม่นบ่ ประมาณนี้แหละที่น้ำกันนี่
จักแล้ว บัดมาเพิ่นมื้อเดียว
เออ คือปีนั้นแหละ
ใกล้สิแข่งเฮือ 5-6 มื้อนี่มันสิ โอ้ย
ฝนน่ะบ่ มันก็มาแหละติ
ถ้ามันบ่มีแล้วก็
แล้ว
บ่มี
จบ
เขาให้ว่ามันสิมาอันท่วมมานอยู่
บ่ โอ้ เข้ามานะ นั่นแหละ ว่าสิมีบ่หรือบ่มีหั้นนะ เข้า
เออ ว่าอีเบ๊ะฝนน้ำมาท่วมมานเป็นบ้าบ่วะ
ข้าอยู่ยันบ่ท่วมอันตอนที่มันเป็นอันเม็ดหั้นน่ะ
ของอาเป็นเม็ดแล้วได้
เป็นเม็ด
หน้าเขาลงกวน
เป็นเม็ดอ่อนๆ หั่นบ่
นั่นแหละ มันซุ่มแต่โดนเติบเลยได้
ติ โอ้
<coughs> หากบ่ได้ไปเบิ่งหลายมื้อแล้ว เป็นอาทิตย์
เป็นเม็ดแล้วก็ถ่าเกี่ยวแล้วเลยเนาะ
เออ มันสิว่าแล้วแข่งเหือไปมันก็จะพอเกี่ยวแล้วเราว่า
คือสิบ่มา หึ คือสิบ่มาดอกเนาะ หักสันนิษฐานบ่ได้เนาะเพราะว่ามันมามื้อเดียวนะปีนั้นน่ะ
นั่นแหละ
มาคือเดียวหนึ่งท่วมเบิดเลย
คืนเดียวเขาอันอาอยู่อัน <coughs> หนองกอไผ่หน้าลุงกวน
อือ
ท่วมหัว เขาสำลีไปขว้างแหหนองกอไผ่คือมื้อนี้เลย
ข้าวหะ ข้าวหะติ
ลุงเกินแล้วจะเอาเหล้าใส่ซ้ายว่าซั่น
เออ
คืออุบาทอุบายแท้ซ้ำดึก5-6 โมงฮอดแจ้งบัดนี้ ห่วยฮ้อนเฮือนบักจอก <laughs>
เบิดคืนเลยติ
มันมา ตายนะหั่น
ตก ปีนั้นแหละกับปีนั้นแหละ <laughs> เบิดมื้อเบิดคืน
ตายนะหั่นปีม
ตายหั่นแหละเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ ฝนตกเขาว่ามื้อเดียวนึงเขาว่าท่วมหั่นนะ
ไปเล่นน่ะบ่ หั่นล่ะเป็นบ่ได้มีหยังนะ
พอดีได้อันตึกกระดุงแล้วก็คุยกัน บ่ได้ปลา
<laughs>
<laughs>
ปีนี้ก็บ่ได้ผายหลาย
บ่ได้พายหลาย
สาวจนคุ้งทางแล้ว
งามอยู่บ่ข้าว
สาวนาเขาบักโซกัน
ข้าวนี่งามอยู่บ่
กับพ่อเพียง อัน สาวนาเขาบักโซบ่ได้เบิดหน่อยหมื่นเด้อ
อืม
เมื่อสาวขึ้นจนฮอด หนทางแล้วเอ็ดคันนาก็บ่ได้หน่อยสินเนาะ
ไอ้คันหน้ารถฮอดเลยบ่
เออ เอ็ดคันนาแล้วก็ฮอดไปโจกสาอีก โจกสาน้อยอีก
แม่นหยังบัดนี้ แม่นหยังอะนะ
ว่าใส่เมื่อกี้หั่นน่ะ
แม่นหยังอะนะ
บักปาน ลุงว่ามึงใส่เมื่อกี้หั่นน่ะ ห่วยพ่อตู้มึงเนาะกูลืม
บ่แม่นลุงติพ่อประตูติ
บ่แม่นลุงพ่อตู้มึง มันเป็นหยัง
มันเป็นหยังล่ะ
โอ้เพิ่นสิปานคันนา ผู้นั้นผัดใส่รถ
ใส่แล้วมันบ่ได้กินดอกท่านเว้า
เออ
บ่ปานให้มันเป็นอันห้องน้ำไหลเนาะ
อุบาทว่าเด้อบักปาน
มันก็ไปทั่วมันก็บ่ไปห้องเลยเนาะ
ปานเลยนี่
โอ้ บ่ได้กินดอกท่านเว้า
บ่มีหยังปานเอ้ยตัวเดียวแต่พูดละติ
ต้องเอ็ดห้องแล้วให้มันไหลไปห้องเอาต้องเอาไปใส่เนาะ
โอ้พอจะว่าบ่ได้กิน
เออบ่มีห้องเฮ้ยมันน้ำมัน ทั่วไปเลยผมฮ้อบ่ไปแล้วหม้องอันใส่ล้อบ่หรือมันหยังนะ
จ้ะ
โอ้ยบ่ได้กินดอกว่าซั่นเนาะ
บ่ได้กินมันว่ามื้อใดแม่ตู้โกมเลย
บ่ปานคันไว้เนาะน้ำพันหลาย ต้องเอ็ดอันห้องให้มันไหลไปหาเนาะ
เออ ผู้ที่เป็นคนเ
เออสร้างหูจักเนาะ
กิดขึ้นมาเป็นรถ
เออบ่ได้กินดอกท่านเว้า
<laughs> บ่ได้กินว่าซั่น
บ่ได้ปาน บ่ได้ปานแล้วก็ ใส่แล้วติ
กูละว่าอันลุงมึงแท้ๆพอตู้มึงเนาะ <laughs> โอ้ย เว้าบ่ถืกแล้ว
ลุงว่าติ แท้ประตูติ
ลุงมึงหั้นแหละเอ็ดรถ อีแท้พ่อตู้มึง บ้านเอ้ย โพดว่าถืกกระดุมก็ได้ กูลนเมื่อยเลยนี่
ถืกบ่ ถืกบ่
โอ้
หั้นเด้ ซั่นมันยังดิ้นน่ะ
ปลาตะมุด
บ่ ปลาตะมน สองตัวเลย
เออ
<laughs> เด็กน้อยผู้ชายส่ำนี้พอดีแฮงเนาะ
ฮะ
เด็กน้อยผู้ชายส่ำนี้พอดีแฮง ขับรถก็เป็นติ
ขับรถไถนา เมบใส่เลย
ขับรถไถนาหั่น
พวงมาลัยหั่นเมบใส่เลย
ติ
บ่ได้กินติ
บ่ได้กินว่าซั่น
แต่อันนั้นสะดอก
บ่ได้อัน
ปาน
บ่ได้ปาน ให้น้ำมันไหลไปหาอันหม่องนั่นเนาะ มันน้ำทั่วไปเลยเฮ้ย
ตั้งใส่รถเลย บ่ได้
บ่ได้กินว่าซั่น โอ้ย
ลุงมึงอะไรเฮ็ดติ
อีแท้ประตูติ
ประตู
เห็ดเซาแล้วบ่เห็ด คนคือหาเห็ด
ได้กระหม่องหนึ่งบ่เซา ไผสีไปก็ได้จักถ้วยนั่นแหละ
เห็ดปวกบ่
ล้างไว้หั่น เออ เปื่อย
ฝนตกให้เนาะ
สาวเอาน้ำ
ฝนตก มันก็เลยเปื่อยติ ฝนตกยามไหนออกตลอดเนาะ
เออ ทำถึกแล้วก็บ่ได้ถึก ขามันหักแต่สั้นมันก็สูงตึงยึงเลย ประตูมึงแหละ อันพ่อลุงแหละ
โอ้ อันเดสันมาแล้ว มาหยัง ปลาหยัง อันเดสัน
ตัวนั้นแหละ
ตัวที่กระเด็นค่ะบ่ มาใส่ ตัวที่เต้นเขาหันบ่ อันเดสัน ตึกไปตึกมาก็ได้เลย กำลังสิเว้าว่าอันบ่ทันได้ถืกเนาะ ซั่น ได้สามตัวเลยเด้นี่เนาะ ได้สามตัวเลยได้ โอ้
เย็นก็เมื่อแล้ว
ขี้ถี่ขอโดนติ ขอไปขอมาแล้วได้ติ
เออ
โอ้ ขอมาอยู่มากินละติ ตึกไปตึกมาโดนได้ติ
ไปแลกไปปะเถิดไป
ก็ได้พอกินได้ติ อ้าว หม่องนั้นคือบอนแท้นะ หม่องนั้นบอนได้ อันเด้ เด้ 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 มาหยัง มาหยังบัดนี้ มาหยัง มาหยัง อันเด้สัน <laughs> ใส่ <laughs> โอ้ อันนี้ซะ แต่เฮาคุยกันมันมาเนาะ มาส้มบ่ ฮะ
เพิ่นได้ยินเพิ่นสิมาตึก
ฮะ
เพิ่นสิมาตึก
เออ หม่องนั้นน่ะ หม่องหน้าบอนได้นะ หม่องหน้าบอน เป็นจะลุกแคมเฮือหั้นนะ เออ อันนี้ซะ มาอีกแล้วบ่
บ่
หึ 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 อันนี้ซั่นมาเป็นหมู่เด้อหั่น ใส่ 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 เอามาเป็นช่วงเป็นช่วงเลยเนาะ ฮะ ติ ไปไทย เออ มาเป็นช่วงเลยฮะ อันนี้ซั่น เอาจะว่าอัน แม่นหยังฮะ คอย
ขี้ขอโดน
ฮะ
ขี้ถี่ขอโดน
ขี้ถี่ขอโดน จะว่าสินั่นออกมา <laughs> หันต้องมีเคล็ดลับได้ล่ะฮะ ต้องมีเคล็ดลับได้ เว้าก็ดีนะ <laughs> เพราะว่าได้สามตัวละ
ไม่ได้ปรุงแล้ว
อันนี้อันด่าง ค่ำจังหน่อยจังเมือ เห็นอยู่เด้อ เฮิงๆ บ่มีสายแม่น บ่มีเลย
คันแม่นว่าอันมันสิบอนอยู่พี้ อยู่กระด้งเลยซะ
โอ้ย บาด แม่ข่อยอยากได้แนวงัด <laughs> มันบ่เป็นไปตัวหนึ่ง นี่นะ มันค้ำอันนี้นะ บ่มี
บ่ลงสุดว่างติ ขี้ถี่ขอดนนะว่า
เออ ขี้ถี่ขอดน
ขอพอได้อันเมื่อแกงเมื่อต้มเลยติ มันหยังสะบอนน่ะ
ปลาตัวนั้นแหละ
โอ้ พอดี
มันขึ้นบ่ได้ มันเพราะว่าเอาอันเกล็ดออกจาก
อันนั้นมันสูงติ
จากอันนั้น ซ้ำนี้แล้วว่ามันเป็น
มันสิบอนอันบ่บอกก็เลยดอก
มีได้เป็นค่ะ
ทำไมมันถึงมันเสียนจาดแล้วล่ะในกระดุง
กระดุงเครื่องกลางแข้งแล้วปิดสองผูก
เออ แล้วเป็นอันสองอัน สองอัน มันกลับเมือแล้วบ่ เขาเจ้ากลับเมือแล้วบ่
หางปีกไว้บ่ได้มีหยัง
เออ ได้ 3 บาท ได้ 3 บาทนั่นบ่
บาทนะปลาอันอีไทยสองตัวเนาะ
แม่น
ยังเว้าดังบ่ได้ ยันเจ้าของเพิ่น
ได้หลายตัวอยู่ได้ติ
ดี
เออ
ได้จักตัวแล้วปลาสูบ เอ้า ปลาสูบสามตัว
ปลาสูบสามตัวติ สี่ตัว นี่ นี่
<laughs>
เห็นได้อยู่ได้ติ ถ้ามันแม่นหั่น เต้นทองแดงแดงพุ่นเด้
พอได้พอแรงอยู่นะ สิว่าเลยเนาะ
<laughs> ได้อยู่ได้ติ โอ้ มาหยัง มาหยังลั่น
อันนี้นะ
ตับตับติ เออ
วิธีใด
<laughs> เต้นดองแดงดองแดงได้ทำมันถึงนะ
เอามาแล้วก็บ่ได้มา
ใช่วะ ไปใส่หม้อมาบ่ครบเลย
เมียมันมาแล้ว
มาลงหัวจักแล้ว ไปไส
ไม่เข้า ไม่เข้า เดี๋ยวมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ย่าเนี่ย ไปแช่ไว้สองมื้อสามมื้อให้กู้นะ กู้นะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนอยู่
อันนี้บ่ได้มีเด้อ
ถือ เมื่อกี้ถือปลาสะแงงว่าซั่น
น้อย
ก็ใส่กระเดิกเนาะ
เออ มันจังอันบ่ได้เปียกเลย มันจังบ่เปียก
ห่วย
มันก็บ่เปียกเลยเนาะ
คนเนี่ยคุยบ่ได้มีความลับ
ไปซอยนี่
เออ ยังขึ้นเต็กน้ำเนาะ
บ่ได้กระดุงหยังคือบ่ได้อันนั้นหั่นนะ
กระเดิก
กระเดิกอันบ่
กระเดื่อง
กระเดื่อง
กระเดื่องมัน
บ่ว่าตึกกระดุงบ่ได้ลงน้ำ
ข่อยหันว่าแต่อัน
อยากให้มึงมาถ่าย มือมันน้ำแห้งๆ
น้ำไหล
น้ำไหล
ปลาหลายว่ะ
ลงมาแต่บ่อนเฮาที่บ้าน โอ้ย เป็นพวก
ปลานะ
เฮาหัวนี่
ฝนตกแห้งๆ ทีแหละ
ฝนตกอะ ว่าสิไปอยู่พามาเรื่องข้อยเลยบ่ไป
เอ้า มันเช้าเลยสิ ยามมื้อเช้าพามา
โอ้ ยามมื้อเช้าเขาบอก
ยามมื้อเช้า
ปลาถือขนาดติ
โอ้ย
ปลาเป็นพวกว่าซั่น
เท่าหลานี่ได้ลุงเอ้ย
ติ
มันอยู่น้ำเลิก มันแห้งงาม บ่มีหกขี้เหยื่อ
กระเดื่อง กระเดื่อง กระเดิก
เอามาขายนี่ไปซื้อ
อันที่เอ็นบ่นี่ กระดุงที่
แต่เก่ายังว่าไปเอากออากาศ
เส้นสาม
เส้นสาม
ของไปก็ย้าน
หกศอก
แล้วอากาศยังบ่ย้านปานเด้อ ยังไคอยู่
มื้อใดฝนตกแห้งๆ หั่น
ฝนตกแห้งๆ กลางคืนน่ะนะ
เลี้ยงสลัดเลยคนหั่นติ
ต้องลงมาโลดหลับเสา
กินข้าวง่ายแล้วมาก็ได้มา
เห็นตอนลาวไปแล้วนำก้นลาวไปนะ บัดนี้มันไปพอดีทันพอดีเลยได้มันขึ้นนะ เพราะว่าข้อยเห็นลาวผ่านหั่น ข้อยว่าลาวมา
บัดนี้มึงไปนำก้นมันตกแห้งๆ คันมันไป มึงไปนำก้นมันโลด ไปมันสิอยู่หั่น มาเฮาบ่ได้ไปยามมาโต่งมื้อน่ะ
อันอยู่ในหั่นเลยแม่นบ่ อยู่นำหม่องอัน
ท่อนะ
นำท่ออัน
ลงหน้าบักแสงหั่นน่ะ
โอ้ ในหั่นบ่ โอ้ ถือในหั่นเลยเนาะ
เออ
เหรอ ไปแล้ว โอ้ย ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ไป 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 ผุ่นบอนผุ่นออกเลย
เล่นไปเลยลูก
แม่น
คือเข้ากลางกระดุมคักปานนั้น
คันแม่นว่าฝนตกมันก็ มันว่าน้ำสิขึ้นมันก็กระเดิดไปเลยนะ
มาตึกเมื่อกี้ได้ปลาในถุง
ติ
หนองตุ้มเกลือ โอ้โห หนองนินดาอยู่ดง
เออ
ไปเบิ่งน้ำ น้ำบ่เป็นตาตึกหล่นมา
ข้อยเห็นอัน แล้วเจ้ามาแล้วนำก้นเลยข้อย <laughs> ไปตึกกระดุงแล้ว พุ้นบานปลาบอนพุ้น บอนบอนพุ้น
กกเสาบ่
กกเสาพุ้น
อันนี้มันบ่ฮอดได้เป้พันฮอด
ปลาบอนอยู่พุ้น ใส่ ปลาสะแงง มันบ่รอด เออ มันบ่รอดเลยเนาะ เพราะว่ากระดุงถี่เนาะ
กระดุงถี่เลย
ปลาบางหาได้สี่ตัวว่าติ
เออ ซ้ำกันนี่ แล้วละบ่
แม่นแม่น แม่นแม่น <laughs> คันได้หลายแฮงคัก
เออ คันได้เป็น
ได้เป็นพก คือเว้าหั่น โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ปลาสะแงง
ปลาสะแงงหั่นเด้ซั่น ได้ปลาสะแงง ปลาสะแงง ปลาจะแงง อันนี้ ปลาจะแงง ปลาจะแงง ได้ทุกบาทก็พอล้นอยู่ได้เนาะ ได้ทุกบาทก็พอล้นอยู่ได้
แต่ว่าถือท้ายเมื่อกี้นี่เนาะ
ที่ถือ ที่ถือเขาบอก
นี่ได้ตัวหนึ่งแล้ว
ตัวหนึ่งแล้วติ
เอาแล้วบอก
ค่ะ ได้แล้ว
มาแก่มาปลาเก่งขึ้นบาท
ถ้าแม่นฝนตกอันนี้สิถืกเลยเนาะ
ถืกเลยค่ะฝนตก
ฝนตกค่ะ
เอาไปทางบ่แม่นละบาดนี้ ขึ้นยกขึ้น โอ้ พอดีวิทย์ข้าวกระดุ้ง แค่นี้
โอ้
มันแล่นปลา
เจ๊ ปลา ปลา โอ้ ปลาแต่สิสะอ่อนเนาะ
ปลาตัวน้อย ปลาบ่ใหญ่
เออ เพิ่นเอาไปปลาแดกบ่ หรือเอ็ดอันปลาแห้ง
เอ็ดปลาแดก มันสิปลาแห้งแต่ถ้าหาโปมือ
แล้วลางคนถ้าแพ้ปลา ซ้ำปลาคาบของ เอ็ดปลา
เตี้ยมาเอ็ดอยู่หั่นดิ
เอ็ดปลาแห้งหั่น
ปลา
คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็อัน เห็นคนตึกกระดุงก็นำก้น <laughs> เห็นคนตึกกระดุง เห็นคนตึกกระดุงฝนตกเช้าก็นำก้นแล้วนะ <laughs> ติดตามตอนต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ปลอดภัยค่ะ ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ โชคดีสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า